ตอนที่เก้าร้อยเก้าสิบสองกลับมาเจอกันใหม่สอง ขณะพูดขึ้นเขาก็ถอยหลังและกำลังจะจากไป สามพี่น้องเฉินดวงตาแดงฉานโดยเฉพาะปรมาจารย์ยี่เฉินราวกับหัวใจฉีกขาด แม้หลิงเอ๋อจะเป็นผู้น้อยข้ามรุ่นเขาก็ดูแลนางเหมือนลูกสาว ตอนนี้เหมือนกำลังดูโจรขโมยลูกสาวไปต่อหน้าต่อตา เขากัดฟันแน่นหันหน้าไปหาตำหนักที่หวังหลินอยู่และโค้งคำนับน้ำเสียงเต็มไปด้วยความเศร้าและไม่พอใจ พี่หวังโปรดช่วยข้าสักครั้ง โชคร้ายที่หวังหลินใช้สมาธิไปกับการปรับแต่งร่างศพที่อยู่ในช่วงวิกฤต เขาเก็บงำสัมผัสวิญญาณไว้รอบตำหนักถึงแม้จะตรวจจับเรื่องที่เกิดขึ้นข้างนอกได้ก็มีอาจว้าวุ่นได้ เดิมทีซือถูหนานกำลังจะจากไปแล้วแต่เมื่อได้ยินพี่หวังร่างกายสั่นสะเทือนและหยุดลง ดวงตาเผยแววลึกลับและพึมพำกับตัวเองใครชื่อหวัง พี่หวังที่เจ้าพูดถึงมีชื่อเต็มว่าอะไรซือถูหนานหันไปมาปรมาจารย์ยี่เฉินแต่ในไม่นานเขาก็ส่ายศีรษะ ช่างมันเถอะข้าเข้าไปดูเดี๋ยวก็รู้เอง กล่าวจบพลันก้าวเท้าและพุ่งใส่ตำหนักที่หวังหลินอยู่ หากซือถูหนานไม่ไปหาหวังหลินเจ้าสายลมหวนคงไม่ปรากฏตัวขึ้น เขาบาดเจ็บอยู่แล้วจึงไม่มีทางช่วยสามพี่น้องเฉินทว่าตอนนี้ซือถูหนานเข้ามาใกล้หวังหลินเขาจึงต้องลงมือ คนที่บรรลุระดับบ่มเพาะเช่นนี้ค่อนข้างเปิดกว้าง อย่างไรก็ตามหลังจากเผชิญกับหวังหลินหลายครั้งเขาเกิดความรู้สึกซับซ้อนยิ่ง หวังหลินปล่อยเขาไปสองครั้งแม้จะแค่เรื่องให้เขาช่วยในดินแดนวิญญาณปีศาจ แต่การที่เขาผิดพลาดสองครั้งจึงเป็นเรื่องที่เสื่อมเสียยิ่ง ดังนั้นหากไม่ลงมือตอนนี้มันก็คงไม่มีเหตุผลเจ้าสายลมหวนดวงตาส่องสางและยกเลิกการฟื้นฟูตนเอง ยามซือถูหนานเข้าใกล้ตำหนักหวังหลินได้ห้าลี้เขาก็ปรากฏตัวเบื้องหน้าซือถูหนาน เจ้าสายลมหวนใบหน้าสงบนิ่งสหายเซียนเมื่อเจ้าได้คนที่ต้องการไปแล้วก็จากไปเสียดีกว่า ซือถูหนานดีตาแต่สีหน้าหมดความอดทนแล้วหากเจ้าไม่บาดเจ็บก็พอคู่ควรอยู่หอรอรอบ แต่ตอนนี้เจ้าขัดขวางข้าไม่ได้ซือถูยกแขนขวาชี้ออกไปโดยไม่ลังเล ดัชนีนรก เพียงแค่ชี้นิ้วท้องฟ้าก็เปลี่ยนสีสันกลิ่นอายความตายหนาแน่นเต็มไปทั่วโลก ดัชนีแห่งความตายมีพลังงานมหาศาลหลังจากถูกซือถูหนานปรับแต่งไปแล้ว หยิบยืมเศษเสี้ยวชีวิตที่ปรากฏในผืนดินให้เต็มไปด้วยความตาย ทำให้ดัชนีนรกแฝงร่องรอยแห่งชีวิตเล็กๆไว้ด้วย ซึ่งทำให้มันสร้างหยินหยางขึ้นมาเองและกลายเป็นวิชาโหดเหี้ยมตรงเข้าใส่เจ้าสายลมหวน เจ้าสายลมหวนสอนร้างผนึกและโบกสะบักแขน พลังดั้งเดิมจำนวนมากรวมตัวกันและเข้าปะทะดัชนีนรก ปัง ร่างเจ้าสายลมหวนสั่นเทาและถูกผลักกลับไปหลายสิบฟุต ทว่าดัชนีนรกไม่ได้รับผลกระทบอันใดเลยและไล่ล่าเขาต่อไปอีก เปลี่ยนนรกซือถูหนานร้องตะโกนด้วยความผิดหวัง สายลมนรกหดลงอย่างรวดเร็วกลิ่นอายทำลายล้างแพร่กระจายอย่างบ้าคลั่ง เจ้าสายลมหวนสีหน้าเปลี่ยนไปมหาศาล เขาดูออกว่าสายลมนี้ไม่ธรรมดาและจึงต้องล่าถอยโดยไม่ลังเล ซือถูหนานไม่ให้ความสนใจต่อเจ้าสายลมหวนอีกและก้าวเข้าไปหาตำหนักหวังหลินตรงๆต้าซานและหัวโตต้องการขัดขวางทว่าเพียงแค่ซือถูหนานโบกแขนเสื้อหัวโตก็ปลิวว่อน แต่ต้าซานพอจะประคองตำแหน่งตัวเองได้เนื่องจากเป็นองครักษ์เทพจากนั้นก็โยนกำปั้นออกไป กำปั้นสร้างแรงกระเพื่อมส่งตรงเข้าใส่ซือถูหนาน ซือถูหนานประหลาดใจพลางมองต้าซานอย่างละเอียดก่อนจะชี้ใส่ร่างต้าซานสั่นไหวและถูกพัดออกไป น่าสนใจขั้นชำระสวรรค์ขั้นส่องสวรรค์และหุ่นเชิดที่มีร่างกายแข็งแกร่ง ข้าอยากเห็นจริงๆว่าเซียนชื่อหวังนี้คือใครถึงมีคนอารักขาเช่นนี้ ซือถูหนานหัวเราะก้าวเข้าไปภายในตำหนักระยะพันฟุตวินาทีที่เขาร่อนลงถึงซือถูหนานก็ตกตะลึง อ้าปากพร้อมกับมีสีหน้าประหลาดใจยิ่ง เขาไม่เชื่อว่ากำลังเห็นอะไรอยู่เพราะสิ่งที่เห็นแตกต่างจากการเห็นตัวคนเป็นๆซือถูหนานกำลังจะเอ่ยแต่เสียงหวีดหวิวดังออกมาไกลกฎเกณฑ์นับไม่ถ้วนพุ่งออกมาเต็มทั่วผืนฟ้า พุ่งใส่ซือถูหนาน บัดซบซือถูหนานกำลังถอยแต่มีกฎเกณฑ์มากมายเกินไป พวกมันทั้งหมดพุ่งเข้าใส่เขาราวกับไม่ยอมจนกว่าจะผนึกให้สำเร็จ ซือถูหนานยิ้มบิดเบี้ยวและตัดสินใจจะไม่ถอยเขาอ้าแขนปรากฏวังวนยักย้ายเบื้องหน้า วังวนหมุนอย่างรวดเร็วและเมื่อซือถูแกว่งแขนวังวนก็แตกสลายส่งระลอกคลื่นออกไปมากมาย กฎเกณฑ์ทั้งหมดสัมผัสเข้ากับระลอกคลื่นจนแตกสลายทีละชั้นในไม่นานกฎเกณฑ์ทั้งหมดก็แตกสลาย ซือถูกลางจะเอ่ยขึ้นมาแต่สีหน้าต้องเปลี่ยนไปน้ำเสียงแหลมของสตรีดังออกมาจากตำหนัก เสียงกรีดแหลมแทงทะลุสวรรค์ชั้นสูงกระทั่งซือถูหนานก็อดไม่ได้ที่จะถอยไปสองสามก้าว ขณะนั้นเองประตูตำหนักเปิดขึ้นมาทันทีหญิงสาวสวมชุดสีเงินพุ่งออกมาเป็นลำแสงเข้าใส่ซือถูหนาน ซือถูหนานรีตาพลางโบกแขนขวาและถอยร่นแขนขวาสร้างผนึกชี้เข้าใส่นาง สร้างวงแหวนแสงและร้องตะโกนดัชนีจับเทพ วงแหวนแสงส่องประกายสีม่วงและเกิดพลังดั้งเดิมผันผวนรุนแรง เพียงซือถูหนานกล่าวออกมามันก็ยิงเข้าใส่ร่างศพสตรี ขณะที่ซือถูชี้นิ้ววงแหวนก็หายไปแต่วินาทีต่อมามันก็ปรากฏรอบตัวหญิงสาว กักขังนางไว้ข้างในและบีบรัดอย่างโหดร้าย จากนั้นวงแหวนก็แบ่งตัวจากหนึ่งเป็นสอง สองเป็นสี่และพริบตาเดียวมันก็กลายเป็นวงแหวนนับไม่ถ้วนเข้ากักขังนาง กระนั้นนางก็ไม่ได้ง่ายดายพลันอ้าปากพ่นกรรไกรคู่ออกมากรรไกรลอยรอบตัวตัดวงแหวนออกไป ซื่อถูหนานใช้เวลานี้ร่อนลงบนพื้นและยิ้มบิดเบี้ยวบัดซบเอ้ยนี่มันอะไรกัน ข้าจะล้มเหลวคนที่ข้าอาจจะรู้จักได้อย่างไรเพียงแค่นั้นเขาก็เดินผ่านหญิงสาวและตรงเข้าหาตำหนัก เมื่อเข้าใกล้ได้ฝ่ามือสร้างผนึกชี้นิ้วออกไปพร้อมเสียงหัวเราะรับดัชนีสะเทือนขุนเขาของข้าไปซะ เงาภูเขาตระหง่านตาปรากฏขึ้นเบื้องหลังซือถูหนานภูเขายิ่งใหญ่แทบเชื่อมต่อกับฟ้าดิน จากนั้นร่างเขาก็ควบแน่นเข้าสู่ดัชนีของซือถูหนาน ท้ายที่สุดเมื่อภูเขาหายไปอย่างสิ้นเชิงพลังดัชนีบรรลุถึงขีดสุดดุจภูเขาที่กำลังกระแทกลงมา เสียงหัวเราะร่าเริงยิ่งดังออกมาจากในตำหนักกลิ่นอายตื่นเต้นระเบิดออกมาภายใน พลังสองสายเข้าปะทะกันและกันจนเกิดคลื่นกระแทกเหนือจินตนาการ คลื่นกระแทกพัดฝุ่นผงให้ปกคลุมพื้นที่รอบๆตำหนักหวังหลินก้อนหินแตกกระจายกันไปทุกทิศทาง ร่างซือถูหนานสั่นสะท้านและดวงตาตะตะลึงเขาเปลี่ยนกลายเป็นลำแสง ล่าถอยออกไปพันฟุตก่อนที่พลังรุนแรงจะสลายไปกระนั้นแขนขวายังสั่นเทาและด้านชา นี่มันวิชาแบบไหนกันเพียงแค่พลังของร่างกายล้วนๆคงไม่ทำให้วิชาสั่นสะเทือนขุนเขาของข้าถูกทำลาย ข้ายังต้องล่าถอยอีกเจ้าเด็กเหลือขอนี่แข็งแกร่งขนาดนี้เมื่อไหร่กัน ซื่อถูหนานเต็มไปด้วยสายตาตื่นเต้นพลางหัวเราะและกระโจนขึ้นไปกลางอากาศเขาชี้นิ้วและยิ้มแย้ม สั่นสะเทือนขุนเขานั่นเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น ตอนนี้ข้าจะให้เจ้าได้เห็นพลังขั้นสูงสุดที่ข้าใช้เวลานานทำความเข้าใจบนดาวรกร้างที่แย่กว่าขี้นก ได้เลยหวังลินหัวเราะออกมาจากด้านล่างและลอยขึ้นไปกลางอากาศตอนที่เขามองซือถู แววตาแฝงความตื่นเต้นและคุ้นเคยอันหายาก ซือถูหนานยิ้มแต่ทั้งชื่นชมและตื่นเต้นจากการเห็นหวังหลินที่ไม่เจอมาหลายร้อยปี ทั้งสองคนมองหน้ากันเองกลางอากาศบางครั้งพี่น้องไม่จำเป็นต้องพูดอะไรกันเยอะ พวกเขาเพียงแค่ส่งสายตาเท่านั้นเพื่อประตูมิตรภาพอีกครั้ง ทุกอย่างที่เกิดขึ้นบนดาวซูซาคูดังกึกก้องในจิตใจแต่ละคนแทบในเวลาเดียวกัน ดัชนีสั่นสะเทือนขุนเขาซื่อถูหนานหัวเราะพลางชี้นิ้วขวาใส่หวังหลิน ทั้งดวงดาวสั่นสะท้านและวิญญาณภูเขาลอยออกมาปรากฏเป็นภาพมายารอบซือถูหนาน ภูเขาที่ปรากฏขึ้นข้างซือถูมีอยู่หลายแสนลูก ซือถูหนานเรียกวิญญาณภูเขาทั้งหมดมาที่ดาวดวงนี้อย่างไม่คาดคิด พวกมันปรากฏราวกับภาพลวงตาและดูเสมือนจริง เพียงแค่ชี้นิ้ววิญญาณภูเขาส่งกลิ่นอายโบราณรวมกันอย่างรวดเร็ว พวกมันควบแน่นกลายเป็นพลังอันแข็งแกร่งพุ่งใส่หวังหลิน ดัชนีนี้คือพลังรุนแรงที่รวมวิญญาณภูเขาทั้งหมดบนดาววิญญาณวารี พลังอำนาจของดัชนีสั่นสะเทือนขุนเขาทำให้ดวงตาหวังหลินเผยแสงลึกลับ เขาจับแขนและท้องฟ้าดังคำรามราวกับหวังหลินกำลังกุมท้องฟ้าไว้ในมือ ตอนที่ เก้าร้อยเก้าสิบสาม พิษ หวังหลินกำหมัดขวาเดินไปข้างหน้าและโยนออกไป เสียงปังดังกึกก้องสนั่นทั่วโลก ภาพมายาแขนเทพโบราณปรากฏเบื้องหน้าหวังหลินราวกับกำปั้นนี้คือกำปั้นของเทพโบราณ ตูมตูมตูม เสียงดังสั่นสะเทือนปฐพีแทนที่เสียงทุกอย่างบนดาววิญญาณวารีและดังกึกก้องอยู่ในหูทุกคน ดัชนีสะเทือนขุนเขาของซือถูหนานเข้าปะทะกับหมัดหวังหลิน คลื่นกระแทกทรงพลังแพร่กระจายออกมาทำให้เกิดคลื่นรุนแรงเหนือมหาสมุทร ซือถูหนานหัวเราะและถอยกลับมาแววตาชื่นชมและเผยรอยยิ้ม หวังหลินเราไม่เจอกันนานแค่ไม่กี่ร้อยปีวันนี้เจ้ากลับทำให้ข้าประหลาดใจจริงๆหวังหลินถอยกลับมาและหัวเราะเช่นกันดูเหมือนท่านต้องปิดด่านฝึกตนในระยะเวลาหลายร้อยปีเช่นนี้แน่ สองคนมองหน้ากันเองและยิ้มอย่างยินดีหวังหลินไม่ได้มีความสุขเช่นนี้มานานแล้ว การกลับมาพบเจอซือถูหนานทำให้เขาคิดถึงมิตรภาพอันยาวนานและทำให้หัวใจรู้สึกอบอุ่น ซือถูหนานยังคงเหมือนเดิม เขาโอหังและมีเพื่อนสนิทน้อยคนมากและถึงแม้จะมีก็สูญเสียการติดต่อไปนานแล้วหวังหลินเป็นคนพิเศษเนื่องจากทั้งสองคนผ่านสถานการณ์เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายร่วมกันมา เมื่อมาเห็นระดับบ่มเพาะหวังหลินเพิ่มพูนขนาดนี้เขายิ่งมีความสุขนัก ทั้งสองคนเหาะเหินออกไปไกลภายใต้การเชิญชวนของหวังหลินทิ้งให้ทุกคนงุนงงกันเป็นแถว โดยเฉพาะสามพี่น้องเฉินที่ยังตกตะลึงกับการเปลี่ยนแปลงฉับพลันนี้ จนกระทั่งเวลาผ่านไปพักใหญ่ทั้งสามจึงยิ้มบิดเบี้ยวทั้งหมดเป็นเซียนขั้นส่องสวรรค์และต่างฉลาดลึกลับ ตอนนี้พวกเขาตระหนักว่าตอนที่ซือถูหนานพูดว่าจะพาโจเฉวและหลิงเอ๋อไปให้น้องชาย เช่นนั้นมีโอกาสถึงแปดในสิบส่วนที่น้องชายเขาคือหวังหลิน เจ้าสายลมหวนยิ้มอย่างเจ็บปวดและส่ายศีรษะ จากนั้นมองหญิงชุดเงินที่เดินออกมาจากวิชาของซือถูและรู้สึกสงสัยอยู่ในใจ ทั้งหมดกระจัดกระจายตัวตอนนี้หวังหลินและซือถูหนานนั่งอยู่บนยอดเขาที่หวังหลินทำความเข้าใจแยกราตรีสายลมภูเขาพัดใส่เสื้อผ้าขณะที่ทั้งสองแลกเปลี่ยนเรื่องราวที่เกิดขึ้นตลอดหลายร้อยปี โต๊ะหยกขาวคั่นกลางระหว่างสองคนพร้อมกับขวดเหล้าและอีกอย่างที่ซือถูนำมา พวกเขาดื่มกินพลางร้องอุทานข้าไม่คิดว่าจะมีเรื่องราวหลายอย่างเกิดขึ้นหลังจากเจ้ามาที่ดาวเทียนหยุน หากเจ้าติดตามข้ามาและสนุกกับการเป็นราชาคงดีเสียกว่า หวังหลินหยิบจอกเหล้าและดื่มกินก่อนจะส่ายศีรษะ หากไม่มีเรื่องเกินคาดคิดระหว่างทางมาดาวเทียนหยุนข้าคงไม่ได้มีระดับบ่มเพาะในปัจจุบัน ซือถูหนานเผยสีหน้าราวกับยิ้มที่ไม่ใช่รอยยิ้มจากนั้นวางจอกเหล้าลงและหัวเราะ ข้าได้ยินเรื่องสงครามระหว่างฝ่ายทุกชั้นฟ้าและพันธมิตรเซียนบนดาวเฟิ่งหลวน และเรื่องชื่อเสียงของเทพสายฟ้าแห่งฝ่ายทุกชั้นฟ้าข้าไม่คิดว่ามันจะเป็นเจ้า หวังหลินยิ้มข้าแค่โชคดี แต่ว่าระดับบ่มเพาะเจ้าประหลาดเล็กน้อย เจ้าระดับขั้นสองสวรรค์ชั้นกลางสูงสุดเท่านั้นแต่ข้าตื่นตระหนกกับความแข็งแกร่งของหมัดนั่น แม้ซือถูหนานจะอยู่ขั้นชำระสวรรค์ชั้นต้นเท่านั้นแต่พรสวรรค์ถือว่าดีเยี่ยม เขาเรียนรู้ด้วยความพยายามระหว่างการปิดด่านฝึกตนดังนั้นจึงมีระดับบ่มเพาะขั้นสูงสุด หากถูกบังคับให้จนมุมเขายังสามารถต่อสู้กับเซียนขั้นชำระสวรรค์กลางได้ถึงแม้จะสาหัสก็ตาม การต่อสู้ระหว่างหวังหลินและซือถูหนานเป็นแค่การเทียบพลัง ทว่าซือถูหนานก็มองออกถึงพลังน่าตกตะลึงที่ซ่อนอยู่ภายในหวังหลินได้ ถึงซือถูหนานจะโอหังเขาก็ยังตกตะลึง เด็กเมื่อตอนนั้นผ่านไปพันปีสูญเสียความไร้เดียงสาและกลายเป็นเซียนที่แท้จริง ขณะที่ซือถูตกอยู่ในความเคลิ้มราวกับเขาเพิ่งเห็นเจ้าเด็กน้อยนั่นเพิ่งหยิบลูกปัดฝืนลิขิตฟ้า จากนั้นเจ้าหนุ่มกระพริบวาบกลายเป็นหนุ่มน้อยในสำนักเหิงยั่วที่ไม่เข้าใจโลกของเซียนอันโหดร้าย เด็กหนุ่มนั่นสูญเสียพ่อแม่และร่างกายไปก่อนจะถูกซือถูหนานช่วยเอาไว้ จากนั้นเขาก็เดินบนเส้นทางแห่งการเข่นฆ่าจนเกือบจะกลายเป็นอสูรไปแล้ว หนุ่มนั่นฟื้นตัวเองกลับมาได้หลังจากค้นพบเขตแดนของตนเอง จากนั้นก็ค่อยๆเพิ่มพูนชื่อเสียงขึ้นบนดาวซูซาคูท้ายที่สุดก็ถึงระดับสูงสุดพอจะปลุกเขาซือถูหนาน ซือถูหนานถอนหายใจพลางมองหวังหลินอดคิดไม่ได้ถึงวันที่พวกเขาแยกทาง หนึ่งไปดาวเทียนหยุนเพื่อกลายเป็นศิษย์และอีกหนึ่งไปดาวเฟิ่งหลวนเพื่อหาความสุขให้ชีวิต พริบตาเดียวเวลาก็ผ่านไปหลายร้อยปีและวันนี้ทั้งสองก็กลับมาพบกันอีกครั้ง นอกจากมิตรภาพที่ไม่เปลี่ยนไปแล้วอย่างอื่นเปลี่ยนไปมาก ชีวิตคนก็เป็นเช่นนี้ ขณะที่หวังหลินมองซือถูหนานความทรงจำในอดีตแล่นผ่านเช่นเดียวกัน ความทรงจำพวกนี้หวังหลินจดจำไว้อย่างชัดเจนเขาไม่มีวันลืมว่าพูดอะไรไว้ใต้ท้องฟ้าคืนนั้น ข้าหวังหลินจะไม่มีวันโค้งให้ต่อสวรรค์หรือคำนับต่อภูตผีปีศาจตัวไหน ข้าโค้งให้ต่อครอบครัวของข้าและเคารพต่อซือถูเท่านั้น ซือถูหนานช่วยเขามากเกินไปแล้ว หากไม่ใช่เพราะซือถูหวังหลินคงตายในแคว้นเจ้าและไม่มีวันประสบความสำเร็จที่มีวันนี้ หากไม่ใช่เพราะซือถูเขาคงก้าวผ่านขั้นแรกรวบรวมลมปราณพื้นฐานลมปราณ แกนลมปราณและวิญญาณแรกกำเนิดได้ยากยิ่งไม่มีพื้นฐานเขาก็ยากที่จะประสบระดับบ่มเพาะปัจจุบัน หากไม่ใช่เพราะดัชนีแห่งความตายดัชนีมารและดัชนีนรกของซือถูพร้อมกับวิธีการใช้วิชาและสมบัติ คงยากยิ่งที่หวังหลินจะมีที่หยั่งเท้าบนดาวเทียนหยุน หากไม่ใช่เพราะซือถู หวังหลินคงถูกเจ้าเศษมารโจมตีในดินแดนวิญญาณปีศาจและตายไปโดยไม่มีดัชนีนรก ยังมีเรื่องลูกปัดฝืนลิขิตฟ้าด้วยหากซือถูหนานมีความโลภคงไม่ปล่อยหวังหลินเก็บสมบัติลึกลับนี้เอาไว้ หากซือถูเอามันไปจากหวังหลินหวังหลินก็คงตายเพราะเช่นนั้นซือถูจึงยิ้มและพูดออกมาคำเดียว ข้ามอบมันให้เจ้า ความทรงจำครั้งอดีตกลับผ่านมาทั้งสองคนเงียบสงัดอยู่บนยอดเขา สายลมหวนพักผ่านไปแต่ไม่สามารถพัดอารมณ์ที่พวกเขารู้สึกให้กระจายออกไปได้ อารมณ์เหล่านี้ทรงพลังยิ่งขึ้นจนเหมือนหมอกควันที่ห่อหุ้มจิตใจไว้ตลอดการแสดงถึงมิตรภาพตลอดไป สายลมภูเขาพัดผ่านสองจอกเหล้าชนดื่มผ่านความเงียบไปทั้งสองจึงหัวเราะ สหายที่แท้จริงไม่จำเป็นต้องกล่าวอะไรมาก เพียงแค่จอกเหล้าและเสียงหัวเราะก็ทำให้พวกเขาโยนความเศร้าทั้งหมดทิ้งไปเหลือไว้แต่เพียงความสุข บุรุษอาจไม่มีคนรักได้แต่ไม่อาจไร้สหายที่แท้จริงได้ ซือถูหนานไม่ได้ถามเรื่องระดับบ่มเพาะแปลกประหลาดของหวังหลินมากนัก เขาขัดจังหวะคำพูดของหวังหลินพร้อมกับดื่มเหล้าและยิ้มแย้มมีอะไรพูดระหว่างเราสองพี่น้องอีกเล่า ตอนที่ข้าเสียเปรียบบนดาวเฟิงหลวนข้าคิดถึงเจ้าคนแรก หลังจากนั้นเจ้าและข้าจะเข็นข้าไปตามทางกลับดาวเฟิงหลวนแน่นอน หวังหลินยิ้มและพยักหน้าไม่ถามอะไรเพิ่มเขาพูดคุยกับซือถูดื่มกินจนกลางดึก จันทราส่องสว่างโอบรัดท้องฟ้าส่องประกายเจิดจ้าแม้จะหนาวเย็นมันก็เงียบสงัดยิ่ง การพูดเรื่องชีวิตกับสหายทำให้ความคิดหวังหลินเกิดความรู้สึกสงบสุข เขาไม่ได้รู้สึกอบอุ่นเช่นนี้มานานแล้วความอบอุ่นแบบนี้ปรากฏขึ้นมาเองยามที่อยู่กับสหายเก่าแก่ ราวกับเขากลับไปที่ดาวซูซาคูจุดที่โชคชะตาของเขาและซือถูหนานมาเจอกัน เจ้ามีชื่อเสียงยิ่งในดาราจักรทุกชั้นฟ้าและข้าต้องบอกว่าเจ้าสนุกอยู่ที่นั่น แต่กลับข้านั้นเดิมทีก็มีความสุขอยู่บนดาวเฟิ่งหลวนแต่เกิดอุบัติเหตุบังเอิญมองแม่สาวบัดซบพวกนั้น ข้าไม่ได้ทำเรื่องใหญ่อันใดข้าไม่ได้สนใจนักไม่ได้มองมากกว่าเดิมไม่ได้สลักภาพพวกนั้นไว้ในหยกหรอกซือถูหนานร้องทุกพลางดื่มเหล้าไปอึกใหญ่ นั่นเป็นทั้งหมดที่ข้าทำไปพวกนางก็ยังปล่อยคำสั่งสังหารมาไล่ล่าข้าทั้งวันทั้งคืน บังคับให้ข้าต้องซ่อนตัวและไม่สามารถเป็นราคาอย่างสงบสุขได้ สุดท้ายข้าก็ถูกบังคับให้ผิดด่านฝึกตนอยู่หลายครั้ง หลายร้อยปีที่ผ่านมาข้าเหมือนหนูวิ่งจากดาวหนึ่งไปอีกดาวหนึ่ง ทั้งดาวเต็มไปด้วยปราณและดาวรกร้างไร้พลังปราณข้าไปมาหมด ซื่อถูหนาดโกรธขึ้นเมื่อพูดถึงเรื่องนี้ ดังนั้นจึงหยิบขวดเหล้าขึ้นมาดื่มหลายยก จากนั้นวางลงและกล่าวด้วยความเกลียดหลังข้าออกมาจากปิดด่านฝึกตน ข้าฆ่าล้างบางระง่างทางไปดาวเฟิงหลวนแต่มีพวกมันมากเกินไป และพวกนั้นก็มีตัวช่วยอีกทำให้ข้าพ่ายแพ้ครั้งใหญ่เมื่อซือถูเล่ามาถึงตรงนี้ ใบหน้าก็แดงระเรื่ออย่างไม่คาดคิด หวังหลินเดาเรื่องได้คร่าวๆก่อนจะสายตาหรี่แคบและขมวดคิ้ว เขาคว้าแขนขวาซือถูและกระจายสัมผัสวิญญาณออกมาอย่างละเอียด จากนั้นสักพักก็ประหลาด ซือถูหนานยิ้มบิดเบี้ยวดื่มไปหนึ่งจอกก่อนจะเอ่ยขึ้นมาเจ้าเห็นมัน หวังหลินขบคิดเล็กน้อยพลางแววตากระพริบเย็นเยียบพร้อมจิตสังหารเขาพยักหน้า พิษแบบไหนกันถึงทรงพลังจนแม้ท่านมีระดับบ่มเพาะเช่นนี้ไม่สามารถขับออกไปได้ ซือถูหนาสว่างจอกเล่าลงข้าไม่รู้ว่าแม่นางบัดซบพวกนั้นไปได้พิษนี้มาจากไหน ข้าตรวจสอบบันทึกจำนวนมากจนรู้ว่าพิษนี้ชื่อสวรรค์ชั้นเจ็ดสามวันแห่งสวรรค์จากนั้นสามวันแก่งนรก บัดซบในช่วงเวลานั้นข้าอยากตายให้รู้แล้วรู้รอเอ พิษนี้ถือเป็นความโหดร้ายของแดนสวรรค์ก่อนแดนสวรรค์สลาย มันคือพิษที่ถูกเหล่าเทพนับไม่ถ้วนหล่อหลอมมาร้อยปีพิษไม่มีผลต่อคนธรรมดาแต่มีเป้าหมายเป็นเทพ หลังจากเข้าสู่ร่างกายมันมิอาจขับออกมาได้เพราะผสานเข้ากับวิญญาณดั้งเดิมอย่างสมบูรณ์ ผลกระทบหลักของพิษสวรรค์ชั้นเจ็ดคือสามวันแห่งสวรรค์และสามวันแห่งนรก สามวันแรกจะตกอยู่ในสภาวะมายาสูญเสียพลังความคิดทั้งหมดจากนั้นอีกสามวันอยู่กับความตาย พอวันที่เจ็ดวิญญาณดั้งเดิมจะถูกทำลายอย่างสมบูรณ์ แม้จะใช้เวลาเจ็ดวันกว่าจะตายแต่ตอนที่โดนพิษจะสูญเสียระดับบ่มเพาะทั้งหมด เช่นนั้นท่านหวังหลินมองซือถูหนานเห็นชัดว่าเขาไม่สูญเสียระดับบ่มเพาะ ตอนที่เก้าร้อยเก้าสิบสี่เมา ซือถูยิ้มอย่างขมขื่นพอหยิบขวดสุราขึ้นมาก็พบว่ามันไม่มีเหลือแล้ว ดังนั้นจึงหยิบขวดใหญ่ออกมาจากกระเป๋าและเปิดผนึกออก ดื่มจากปากขวดตรงๆทำให้น้ำเมาไหลรินจากมุมปาก ซือถูวางขวดสุราลงพลางถอนหายใจโชคดีที่ข้าฉลาดและมีวิธีสุดโต่งต่อต้านพิษนี้ได้ ข้าใช้เซียนสาวเป็นเตาหลอมเซียน ผ่านกรรมวิธีฝึกฝนอันพิเศษข้าจึงสามารถกระตุ้นพิษสวรรค์ชั้นเจ็ด ทำให้มันเหลืออยู่ขั้นแรกได้จนชะลอมาถึงตอนนี้ หวังหลินส่งสายตาจิตสังหารมองออกไปบนท้องฟ้า จิตสังหารพุ่งไปทางดาวเฟิ่งหลวนที่ผลักดันให้ซือถูตกอยู่ในสภาพนี้ หวังหลินเอ่ยถามดาวเฟิ่งหลวนมีเซียนขั้นทลายสวรรค์ด้วยหรือ ซือถูนานสายศีรษะไม่มีขั้นทลายสวรรค์สักคนส่วนใหญ่เป็นขั้นชำระสวรรค์ระดับกลาง ไม่มีกระทั่งรัฐบกปลายหรือปลายสูงสุด เพียงแค่มีขั้นชำระสวรรค์บนดาวเฟิ่งหลวนจำนวนมากพวกนางมีตัวช่วยอีกมากกว่าสิบ หวังหลินเหยียดยิ้มพลางพยักหน้า เราต้องไปแก้แค้นแน่นอนแต่สิ่งสำคัญกว่านั้นเราต้องหาวิธีสลายพิษของท่าน ซือถูดวงตาส่องสว่างข้ามีแผนอยู่บ้างหญิงบัดซบจากดาวเฟิ่งหลวนพวกนั้นมียาพิษแต่ไม่มียาถอนพิษ พิษจริงๆน่าจะอยู่ในแดนสวรรค์เมื่อแดนสวรรค์พิรุณเปิดขึ้นข้าจะมุ่งไปที่นั่นและบางทีอาจจะหาเจอ หวังหลินสีหน้าเปลี่ยนไปและเอ่ยถามแดนสวรรค์พิษนี้ถูกหลอมขึ้นจากแดนสวรรค์พิรุณ ซือถูหนานพยักหน้าจากบันทึกที่ข้าพบมันถูกหลอมขึ้นจากแดนสวรรค์พิรุณ หวังหลินขบคิดเล็กน้อยเขายังมีเจดีย์จากโจยี่ข้างในมีร่างศพของขุนนางเทพฉิงนอนอยู่ ฉิงซวงคือขุนนางเทพของแดนสวรรค์พิรุณ ในวันนั้น ข้าพบเบาะแสหลายอย่างบ่งชี้ว่าข้างในถ้ำลึกลับ ในดินแดนวิญญาณปีศาจมีจักรพรรดิเทพที่แข็งแกร่งที่สุดนอนอยู่จักรพรรดิเทพฉิงหลิน ฉิงหลินเป็นพ่อของฉิงซวงและเขาอาจจะมีวิธีฟื้นคืนชีพให้นางเมื่อนางฟื้นคืนก็จะรักษาพิษนี้ได้ง่ายดาย หวังหลินดวงตาส่องประกายจ้องมองซือถูหนาน บางทีเราอาจไม่จำเป็นต้องไปแดนสวรรค์พิรุณก็หายาถอนพิษได้ ในตอนนี้เขาเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นในดินแดนวิญญาณปีศาจให้ซือถูหนานฟังจากการวิเคราะห์ของเขาเอง ซือถูหนานฟังพลันเกิดแววตาประกายลึกลับหลังหวังหลินกล่าวจบเขาก็ขบคิดเล็กน้อยและยิ้มออกมา ฟังดูเข้าท่าข้าจะขอเสี่ยงดูถึงแม้จะไม่ได้อะไรข้าก็ยังจะไปดินแดนวิญญาณปีศาจกับเจ้า เราอาจจะยิงทีเดียวได้นกสองตัว สำหรับดาวเฟิ่งหลวนพวกนางจะหนีไปไหนได้แววตาหวังหลินเกิดจิตสังหารแข็งกร้าว เขาไม่ไปก่อกวนใครก่อนหากพวกนั้นไม่ล้ำเส้นแต่เมื่อซือถูหนานถูกเล่นงานจนตกอยู่ในสภาวะเช่นนี้ พวกนางแต่โดนจุดเดือดของเขาแล้ว ทั้งสองเริ่มดื่มและพูดคุยกันบนยอดเขาอีกครั้งจนกระทั่งดึกดื่น หลังจากซือถูหนานดื่มสุราขวดสุดท้ายในกระเป๋าจนหมดเขาก็มองหวังหลินสักพักก่อนจะเผยรอยยิ้มประหลาดข้าว่าบางทีเจ้าเศษไม้จะเข้าใจอะไรบ้างแล้ว หวังหลินตกตะลึงและลูบจมูกโดยไม่รู้ตัวเขาไม่เข้าใจสิ่งที่ซือถูหนานเอ่ยถึงจริงๆอย่างโง่ไปหน่อยเลยหากเจ้าบอกว่าเป้าหมายที่มาดาววิญญาณวารีนี่ไม่ใช่สาวสองคนนั่นข้าไม่เชื่อเจ้าหรอกซือถูหนานเผยรอยยิ้มที่ไม่ใช่รอยยิ้ม เดิมทีข้าอยากจะเอาสองสาวนั่นมาทำเป็นเมียให้เจ้าแต่ข้าไม่คิดว่าเจ้าจะก้าวเร็วกว่าข้าไปอีก เจ้ามาถึงนี่แล้วแม้กระทั่งได้รับความใกล้ชิดกับคนที่มีอิทธิพลก็ถือว่าไม่เลวข้ายังต้องดุด่าเจ้าอยู่ เจ้าไม่ใช่หนุ่มแล้วยังมาเล่นเกมวิ่งไล่สาวอยู่อีกหากเป็นข้านะคงจับพวกนางตรงๆต่อไปเมื่อข้าวหุงเสร็จแล้วนางจะดื้อด้านอย่างไรได้แม้นางจะไม่ยอม นางก็ยังต้องยอมให้ข้า ซือถูหนานพ่นลมหายใจและกล่าวต่อคิดกลับไปตอนที่ข้าอยู่บนดาวซูซาคุ ข้าทำแบบนี้หลายครั้งหากข้าคิดถึงพวกนางก็แค่ลักพามา แล้วใครจะมากล้าปฏิเสธ หวังหลินยิ้มบิดเบี้ยวเขาเข้าใจซือถูหนานและไม่ได้สงสัยที่ซือถูหนานทำเรื่องเหล่านี้ หวังหลินไอแห้งๆพลางส่ายศีรษะข้าไม่ได้มีความคิดอะไรกับสองผู้เยาว์นั่น เพียงแค่หนึ่งในนั้นต้องชะตากับข้าแต่ไม่ใช่เป็นคู่เต๋า หลังกล่าวจบหวังหลินก็เยือกเย็นเขาคิดถึงลี่มู่หวานซึ่งอยู่ในโลงศพเลี่ยงสวรรค์ จากนั้นก็เป็นหลิวเหมยที่ทำให้เขารู้สึกอารมณ์ซับซ้อนและเจ็บปวดอยู่เสมอ บางทีหลิวเหมยอาจจะไม่ตายหวังหลินมองขึ้นไปบนท้องฟ้า เขาตระหนักเรื่องนี้ได้หลังจากกลับมาสู่ดาราจักรพันธมิตรเรียน มันเป็นการรับรู้รูปแบบหนึ่งเป็นสัมผัสแห่งอนาคตที่เขาได้รับหลังจากบ่มเพาะเกินพันปีและเข้าสู่ขั้นที่สอง ซือทูนั้นเห็นความเจ็บปวดฝังลึกภายในสายตาหวังหลินและถอนหายใจ เขารู้เรื่องราวระหว่างหวังหลินและลี่มู่หวานเพียงน้อยนิด นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงอยากจะหาเซียนสาวให้เหมาะแก่น้องชายเพื่อให้หวังหลินเดินออกจากความเศร้า เขาไม่รู้ว่าความเศร้าเบื้องหน้าหวังหลินสามารถรักษาได้ มันถูกหลิวเหมยฉีกเปิดอย่างโหดร้ายอีกครั้งซึ่งทำให้เกิดความเจ็บปวดเกินอธิบายเข้าสลักไว้ในจิตวิญญาณเขา ชีวิตรักของหวังหลินนั้นเศร้ามากการแยกจากหลิวเหมยทำให้เขาเรียนรู้ที่จะดูแลใส่ใจ แต่เวลาก็ทำให้เขาเข้าใจคนที่เขาดูแลใส่ใจก็จากไป ชีวิตที่อาศัยอยู่อย่างโดดเดี่ยวท่ามกลางดวงดาวไม่ใช่สิ่งที่คนจะเข้าใจได้หากไม่มาเป็นเอง ความสัมพันธ์กับหลิวเหมยทำให้เขาเกิดความเจ็บปวดมหาศาล เขาใช้เวลาเป็นร้อยปีเพื่อแก้ไขความเครียดแค้นของหวังผิง แต่ไม่สามารถสลายความเจ็บปวดในใจหวังหลินไปได้ หวังหลินหยิบสุราขวดสุดท้ายบนโต๊ะและกระดกไปอึกใหญ่จากนั้นวางลงเสียงดังปังและหัวเราะ ซือถูท่านสอนข้าว่าโลกแห่งเซียนนั้นโหดร้ายและเป็นไปตามกฎแห่งป่า หากใครประมาทเพียงครู่เดียวก็จะย่อยยับหากอยากมีชีวิตรอดจะต้องโหดเหี้ยมอำมหิต เมื่อนั้นก็จะมีคุณสมบัติให้รอดชีวิต ข้าได้เรียนรู้วิธีความโหดเหี้ยมและสังหารไปมากมายกว่า พันสามร้อย ปี ข้าได้เรียนรู้ความโดดเดี่ยวอีกด้วยแต่ข้าก็สูญเสียมากเกินไป ข้าสูญเสียพ่อแม่ครอบครัวคนรักข้าลูกข้าความสุขของข้าทุกสิ่งทุกอย่างบางครั้งข้าก็ถามตัวเอง นี่มันอะไรกัน ซือถูกรุ่นคิดพลางมองหวังหลินอย่างเงียบๆเขาอ้าปากแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรออกมา เขาโอหังและเอาแต่ใจมาเสมอแต่จิตใจก็สั่นไหวจากคำพูดของหวังหลิน ตอนท่านพ่อและท่านแม่ตายข้าอ่อนแอเกินกว่าจะเปลี่ยนสิ่งใดได้ ข้าเพียงแค่เปลี่ยนความโกรธนั่นให้กลายเป็นเพลิงปีศาจจนถึงวันหนึ่งที่มันปะทุขึ้น ตอนลี่มู่หวานตายข้าไม่สามารถเปลี่ยนโชคชะตาและฟื้นคืนนางจากวัฏจักรแห่งการเกิดใหม่ได้ ข้าทำได้เพียงแค่เฝ้าดูนางแก่ชราจนตายไร้หนทางช่วยเหลือ ท่านยังไม่รู้ว่าข้าเกิดเหตุบังเอิญกับหลิวเหมยนางท้องด้วยเลือดเนื้อเชื้อเคยข้า แต่สิ่งที่นางส่งมาให้คือดวงวิญญาณที่ดูดซาบความเครียดแค้นมาหลายร้อยปีเด็กคนนั้นเกลียดพ่อตัวเอง ทั้งหมดนี้ก็เพราะการฝึกเซียนหากข้าไม่ฝึกแม้จะยังอยู่บนซูซาคุตอนนี้ก็ไม่มีความเศร้าใดตกลงมาใส่ข้า หวังหลินเต็มไปด้วยความขมขื่นเขาไม่สามารถพูดอะไรให้กับใครบนโลกนี้ได้ คนเดียวที่เขาระบายความเจ็บปวดทั้งหมดจากประสบการณ์นับพันปีได้คนผู้นั้นคือซือถูหนาน มีเพียงซือถูเท่านั้นที่เฝ้ามองเขาตั้งแต่เริ่มเป็นผู้เยาว์โง่เขลาจนกระทั่งเดินบนเส้นทางแห่งการฝึกเซียนที่แท้จริงและสุดท้ายออกไปจากดาวซูซาคุ ซือถูหนานขบคิดหยิบขวดสุราขึ้นมายื่นให้หวังหลิน หวังหลินรับไว้และดื่มไปอีกใหญ่ก่อนจะหัวเราะเหล่าเซียนตอนกำลังดื่มจะไม่รู้สึกเมา เขาหัวเราะเสียงลอยไปในอากาศเต็มไปด้วยความเศร้าเสียใจ หากเจ้าอยากเมาข้าก็จะให้เจ้าเมาซือถูหนานจับกระเป๋านำขวดหินหยกสีม่วงออกมาวางไว้บนโต๊ะ สุรานี้กลั่นขึ้นในแดนสวรรค์และมีเหลืออยู่ไม่มากข้าพบมันโดยบังเอิญ และถึงแม้มันจะไม่สามารถเพิ่มระดับบ่มเพาะได้เพียงแค่หนึ่งหยดก็ทำให้เจ้ารู้สึกเมาเหมือนคนธรรมดา ซือถูหนานส่งสุราไปให้หวังหลิน หวังหลินมีข้าอยู่ที่นี่เจ้าเมาได้ หวังหลินคว้าขวดเอาไว้และดื่มโดยไม่มองเมื่อน้ำสุราไหลลงลำคอเขารู้สึกเผ็ดฉุนขึ้น จากนั้นเกิดความร้อนในท้องและพุ่งผ่านร่างกาย ฝึกเซียนฝึกเซียนท่านรู้ไหมว่าตอนที่ข้าส่งขี้เถ้าของสหายเฒ่าไปที่บ้านเกิด ซือถูท่านรู้ไหมว่าข้าได้ยินอะไรหวังหลินหยิบขวดเหล้าและดื่มไปอีกครั้งแววตาเต็มไปด้วยความขมขื่น ต้นท้อเบ่งบานดอกสีขาวเด็กสาวจะไม่โดนตระกูลเซียนพาไปปีก่อนบ้านหลังรุ่นสองขึ้นไปบนภูเขา ปีถัดมาบ้านหลังรุ่นแรกกลายเป็นเถ้ากระดูกลูกสาวร้องไห้จนตายดอกท้อเบ่งบานดอกสีขาว เด็กๆไม่ควรถูกเซียนเต๋าพาไปหากพูดเรื่องอายุค่าค่ายังไม่เจอเต๋าของตัวเองเสียงสุนัขเห่า แมวข่วนหวาดกลัวผู้ใช้เต๋ากลับมา เสียงกล่อมนั้นดังออกมาจากปากหวังหลินแฝงความเศร้าเสียใจ แฝงการไร้ตัวช่วยและความเข้าใจจากการฝึกเซียนมากกว่า พันสามร้อย ปียามที่ซือถูหนานได้ยินเสียงนี้ ฝ่ามือสั่นเทา ฝึกเซียนมากกว่าพันปีข้าเผชิญสถานการณ์เสี่ยวเป็นเสี่ยงตายกี่ครั้งจนบรรลุระดับบ่มเพาะตอนนี้ ทั้งหมดมันคุ้มค่ากันหรือข้าไม่กล้าถามข้าไม่กล้าคิดถึงความสุขที่ข้ามีหากข้าไม่ฝึกฝนเซียน เพราะข้าเดินไปบนชีวิตของเซียนไปแล้วมันถอนตัวได้ยากมีหลายอย่างบังคับให้ข้าเดินต่อไป หากข้าขี้ขลาดข้าจะไม่สามารถฝึกฝนต่อไปได้ ซือถูข้ามีลูกที่ท่านจะไม่มีวันพบอีกแล้วชื่อเขาคือหวังผิงข้าตั้งชื่อเขาเองดังนั้นเขาจึงมีชีวิตอย่างมีความสุข และเป็นชีวิตสงบสุขของคนธรรมดาไม่เคยฝึกฝนเซียนตลอดช่วงชีวิตของเขา เขาถามข้าสามครั้งว่าทำไมถึงฝึกฝนเซียนไม่ได้ทำไม ไม่ใช่เพราะเขาไม่สามารถฝึกฝนเซียนได้แต่เพราะข้าไม่ต้องการให้เขากลายเป็นเหมือนข้า หวังหลินถือจอกสุราและดื่มจนหมดเขารู้สึกวิงเวียนศีรษะเล็กน้อย ครั้งเดียวที่เขารู้สึกเมาแบบนี้คือตอนที่ลอบดื่มสุราข้าวของพ่อตอนเป็นเด็ก สิ่งที่ข้าไล่ตามเป็นสิ่งที่ไม่มีใครจะเข้าใจสิ่งที่ข้าไล่ตามเป็นสิ่งที่ข้ารู้คนเดียวเท่านั้น ร่างหวังหลินโอนเอ็นเขาเมาแล้ว